top สามเป็นยังไง
ก็ตามนั้นพี่อาร์ตี้ก็อยากให้พี่อาร์ตี้ก็อยากให้อ่า มงอยากให้เขามง
มีโอกาสที่วีนาไม่มงไหมคะพี่อาร์ตี้
เท่านั้นเอง มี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 โอกาสอะไรนะ
ที่วีนาจะไม่มงไหมคะ
อยากให้มงฉันไม่รู้ฉันอยากให้วีนามงมาก
อ๋อ ถ้ามันเป็นไปตามที่
ไม่เอาพูดตรงนะอย่าอย่าอย่าทัวร์ลงพี่อาร์ตี้นะพี่อาร์ตี้ว่าพี่อาร์ตี้เข้าใจเป็นการแข่งขันแต่ว่าจากแบบว่าก็คือแฟนนางงามอะเนอะพูดตรงนะอะ ก็แอนโทเนียมงแล้วไงมง Supra ไงก็เลยไม่ถูกเข้าใจไหมสำหรับฉันนะแอนโทเนียเขาได้ Supra ไปแล้วว่าก็อยากให้คนอื่นไปได้ได้ไปออกบ้าง
แม้แต่แอนโทเนียเขา set เขา set zero นะคะ
ก็รู้
เขาเริ่มใหม่
zero ก็ zero set zero แต่ชีโร่น่าจะมง <laughs> set set zero ไม่อยากให้อยากให้วีนามงจริงนะนั่นเองไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีอะไรครับอยากให้วีนามงนั่นเอง แต่คิดว่าแอนโทเนียก็มีสิทธิ์
ก็หนูถามแล้วหนูหนูถามแม่ปุ้ยว่าปีนี้ล็อกมงไหมแม่ปุ้ยบอกว่าไงรู้ไหมพี่อาร์ตี้
ใครจะมาล็อกกับบ้าเหรอเธอไม่มีล็อกโอ๊ย
อืม แม่ปุ้ยตอบว่าล็อกค่ะแล้วใครจะทำไม
อ้าว <laughs> จริงเหรอเธอ
แล้วสุดถามแม่ปุ้ยว่าแม่ปุ้ยคะล็อกมงไหมคะล็อกค่ะแล้วใครจะทำไมฉัน
แรงมาก <laughs> รู้จักตรงนี้
เลิศ
เออ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่อาร์ตี้เดี๋ยวพี่อาร์ตี้จะไปไลฟ์ช่องพี่อาร์ตี้ต่ออยากให้พี่อาร์ตี้ฝากอะไรเนี่ยเกี่ยวกับ top ห้าคู่จับมือหรือว่าว่าที่คนมงในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่อาร์ตี้
ก็ให้เป็นแฟนนะยัง support ต่อนะยังเหลืออีกแคมเปญหนึ่งนะวินเซนต์คลินิกใช่ไหมครับยังจะประกาศพรุ่งนี้เนาะแต่เราก็รอดูเนาะก็พี่อาร์ตี้ก็ส่งความปรารถนาดีนะคะเพราะทั้งสองคนเนี่ยพี่อาร์ตี้ก็เจอตัวแล้วทั้งสามคนเลยนารินเจสซี่เอ้ยนารินแอนโทเนียแล้วก็วีนานะครับผมแต่พี่อาร์ตี้ก็คิดว่าคู่จับมือพรุ่งนี้น่าจะเป็นวีนากับแอนโทเนีย ก็ นั่นแหละครับผมก็ทำให้ดีที่สุดละกัน See you in El Salvador
มันเหลืออีกไม่กี่นาทีไม่เหลือกี่กี่ชั่วโมงแล้วเนาะพี่อาร์ตี้เนาะ
ใช่อ่ะโอเคครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปตามต่อที่พี่อาร์ตี้วันนี้จะเปิดมงจะเปิดไพ่ด้วยใช่ไหมแม่
เปิดไพ่ต่อเลยต่อเลยครับเปิดไพ่ต่อเลย